หอการค้าจังหวัดกระบี่ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งเป็นหอการค้า และนายทะเบียนได้จดทะเบียนตามความในมาตรา สิบ แห่งพระราชบัญญัติหอการค้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด และเป็นสมาชิกหอการค้าไทย เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงปัจจุบันปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หอการค้าจังหวัดกระบี่ มีวาระครบรอบ สี่สิบ ปี ในปีที่ได้ก่อตั้ง มีสมาชิกซึ่งเป็นผู้ประกอบการในเขตเทศบาลเมืองกระบี่ เพียงจำนวน สี่สิบสอง ราย นับตั้งแต่ปีที่ได้ก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน หอการค้าจังหวัดกระบี่ มีประธานคณะกรรมการบริหารรวม สิบเอ็ด ท่านดังนี้ หนึ่ง นายชวนภูเก้าล้วน ผู้ก่อตั้งหอการค้าจังหวัดกระบี่ สอง นายพิเชษฐ์ พันวิชาติกุล สาม นายสุทัศน์ เหล่าสกุล สี่ นายสัญญาเกี่ยวข้อง ห้า นายธรรมศักดิ์ภูพันวิวัฒน์ หก นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง เจ็ด นายวัฒนาธนาศักดิ์เจริญ แปด นายภูวดิตปรีชานนท์ เก้า นายเปล่งยศสกลกิติวัฒน์ สิบ นายสิริธรจุนชู จนถึงปัจจุบัน หอการค้าจังหวัดกระบี่ มีนายณัฐีอดิศราลักษณ์ ดำรงตำแหน่ง ประธานคณะกรรมการ บริหารหอการค้าจังหวัดกระบี่สมัยที่ ยี่สิบ ตลอดระยะเวลาการดำรงตำแหน่ง สอง วาระ สี่ ปี ภายใต้การนำของนายณัฐีอดิศราลักษณ์ หอการค้าจังหวัดกระบี่ ได้รับรางวัลเกียรติยศ ระดับประเทศติดต่อกันทุกปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับรางวัลหอการค้าดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หอการค้าจังหวัดกระบี่ ได้รับรางวัล หอการค้ายอดเยี่ยมติดต่อกัน สาม ปีซ้อน หอการค้าจังหวัดกระบี่ เป็นสถาบันหลัก ทางการค้าและบริการของจังหวัดกระบี่ ที่ใช้ข้อมูล ความรู้ เครือข่าย และความร่วมมือที่เข้มแข็ง เพื่อเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขัน และขับเคลื่อนจังหวัดให้เติบโตได้ในทุกมิติอย่างยั่งยืน ตามพันธกิจ ส่งเสริมการค้า พัฒนาเศรษฐกิจ สร้างคุณค่าชีวิต คือภารกิจหอการค้า